เพื่อนอาร์ต อะไรล่ะแมง นี่ก็ใกล้จะถึงวันแม่แล้วเราว่าเราต้องซื้ออะไรของขวัญให้แม่ดีไหม แต่ปีที่แล้ว แม่ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องซื้ออะไรใช่ไหมแม่บอกว่ามันเปลืองเงิน แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ต้องซื้อของมามันเปลืองเงิน เงินที่เราได้มาเนี่ยก็หัดเก็บของไว้ให้ดีๆ บ้านเราไม่ได้ฐานะร่ำรวยเหมือนคนอื่นเขา งั้นเราก็ชวนเพื่อนที่โรงเรียนมาโหลดแอปโอนเงินดิ งั้นเราก็จะชวน งั้นก็ชวนเพื่อนที่โรงเรียนดาวน์โหลดสิ วันนี้แม่กันมามากอดกันมา เราอยากจะรู้ว่าใครกล่อมนอน ไม่ใช่แหละ แกจำผิดแล้ว เดี๋ยวเรากล่อมให้นายเองนายจะได้รู้ว่าใครกล่อมนอน ก็เรานี่ไงที่กล่อมนายนอนทุกวัน ไอ้แม่มันเมื่อกี้แกทำอะไรอาร์ตนะแม่เห็นไม่ค่อยชัด อ๋อผมเห็น แมลงมันตอมอาร์ตผมเลยปัดให้อาร์ตอาร์ตจะได้นอนหลับสบาย ใช่ไหมอาร์ต